อาร์เซนอลอาจต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่ในการแข่งขัน หลังจากที่มาร์ติน โอเดการ์ด กองกลางกัปตันทีม ได้รับบาดเจ็บระหว่างการลงสนามรับใช้ทีมชาตินอร์เวย์ ในเกมที่เอาชนะออสเตรีย สองประตูต่อหนึ่ง เมื่อเร็วๆนี้ โดยเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกับคริสตอฟ บอมการ์ดเนอร์ และต้องปฐมพยาบาลในสนาม ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกไป สตาเลโซบัคเคน กุนซือทีมชาตินอร์เวย์ ยอมรับว่าอาการบาดเจ็บของโอเดการ์ดน่ากังวล โดยเขาระบุว่าอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าของโอเดการ์ดอาจจะเป็นเพียงการพลิกเล็กน้อย แต่ถ้าโชคร้ายอาจถึงขั้นเอ็นฉีกขาดได้ จากสถานการณ์นี้มีความเป็นไปได้สูงที่โอเดการ์ดอาจจะพลาดการลงสนามช่วยอาร์เซนอลในเกมสำคัญที่จะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในการแข่งขันนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ช่วงสุดสัปดาห์นี้ โดยก่อนหน้านี้อาร์เซนอลยังต้องรับมือกับปัญหาอาการบาดเจ็บของริคาโด คาลาฟิออรี แนวรับตัวใหม่ที่ได้รับบาดเจ็บจากการลงสนามให้กับทีมชาติ